ในตอนนี้เนี่ยผมไม่ใช่ Dark Crusader อีกต่อไปแล้ว แต่ผมคือ Holy Knight ยังไงล่ะ เอาล่ะ ผมได้รับการ awake ใหม่นะฮะผมในตอนนี้ผมเป็น เทพแล้วนะฮะ ผมเป็นผู้เข้าแสงสว่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่งตัวอะไรคือแบบเฟี้ยวจัดนะครับอ๋อแล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งคือมีบอสหลักนะเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือบอสลับนี่แหละนะ ผมฆ่าไปแล้วนะครับ แต่ผมลืมอัดคลิปนะฮะ อันนั้นผมโง่เองต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะ แล้วก็ได้ชุดเกราะนี้มาครับ ดาบนี้เป็นของ เพต้านะครับ เป็นบอสตัวแรกของเรานะครับ เอ้ยโย มาครับ แล้วผมเล่นสาย Holy แป๊บนึงดิกำลังจะอวยเนี่ยโหย นี่แล้วดู skill ครับ โฮ นี่เรียก summon นะฮะ summon มาทุบหัวฮะ แค่นั้นเลยฮะแค่นั้นเลย เออ ตัวนี้เป็น boss fight แน่นอนฮะ เพราะว่า ผมเก็บไว้เลย ผมเห็นปุ๊บผมรอเลย นะฮะ โหแล้วดู cutscene เราดิ โอ้มันเข้ากับชุดมากเลยอะนี่ขนาดนี่แบบต้องบอกว่าขอบคุณที่ ได้ skin นี้มาเลยนะ ไม่รู้เอามาจากไหน <laughs> แต่มันเหมาะกับดาบมากอะดูดิ มีออร่าด้านหลัง โอ้โห แล้วทำไมมีพุงวะเนี่ย <laughs> ทำไมนักรบมีพุงล่ะโอ้ย เสียชาตินักรบหมด โคตรเท่ แล้วใคร humming อะไร แล้วบอสตัวใหญ่จังวะ ลูซี่ โอ้ย นี่คือลูซี่เหรอ บอสสองตัวเหรอ โดนรุมอีกแล้วเหรอนี่ไง อ๋อขำขำขำไม่เปรต ดูจากทรงน่าจะ2 รุม 1ครับ โอ้โห กูโดนรุมอีกแล้วเหรอกูโดนเกียร์อีกแล้วเหรอ มึงมา มึงมา แนะนำให้มาให้หมด Come on เฮ้ยแล้วทำไง เฮ้ยมึง โอ้โห summon มึง summon สิ่งที่ไม่ควร summon มาที่สุด หมา เฮ้ย หมา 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 โดนดาบ unholy ปัดไปทีเดียวก็จบแล้วครับ อันนี้มันทำไงวะส่องเหรอ หรือว่ามันต้องไปโลกความตาย เอ๊ะ ต้องดึงเหรอ ฮึบ โอ้โห ต้องดึงจริงด้วย มาครับ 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 อุ้ย แล้วเราโดนอะไรทำไมเลือดเรา เฮ้ยทำอะไรอ่ะ What อย่าเข้ามาใกล้ ด้วยดาบเล่มนี้ โอเคเราต้องเก็บลูซี่ก่อนครับ ลูซี่ รอนี่ เฮ้ย ฮ่า อุ้ย อุ้ย เคลียร์ทั้ง map เคลียร์ทั้ง map เอาว่ะ เอาว่ะ ทำอะไรอะ ต้องหาที่หลบปะเนี่ย ดูตาทรงไม่มีที่หลบนะครับ เฮ้ย อะไรอะ มันตามมันตาม เฮ้ย เฮ้ยมันตามจริงด้วยโอ้โห มึง every step every step กูบอกให้อุ้ย จะตายละจะตายตรงนี้ไม่ได้นะอ๋อ เอ้ยหรือว่าต้องไปโลกคนตายวะถึงจะง่ายไปโลกคนตายเลยไหมไม่ดีกว่าว่ามันดึงได้ดึงก่อนดีกว่าครับเฮ้ย ไม่ได้กินบอกเลยว่าไม่ได้กินนะฮะ ลูซี่อยู่ไหนวะเฮ้ย ทอร์นาโด ทอร์นาโด Invoker มาครับ ไม่ไหนอ่ะมานี่ฟัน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  อุ้ยทำไมมันอยู่กองอย่างเงี้ยโอ้โหน่าสนใจปาดครับกูตายกูตาย ไม่ได้สู้บอกเลยว่าไม่ได้สู้ ไอ้พวกนี้คือเอามาทำไมเนี่ยเอามาเป็น prop แล้วไม่ได้ EXP ด้วยนะเหลือจะเชื่อ เฮ้ยอ่ะ ฆ่าตัวนี้ก่อนค่อนข้างสร้างความลำบากใจโอ้ ลำบากใจเหลือเกิน โอ้ลำบากใจลำบากใจเหลือเกินนะ อย่าต่อสู้ โอเค หนาวหนาวหนาวเหลือเกิน นี่ครับต่อค่ายไอ้นี่ก่อนดึงวิญญาณเอาไม่โดนเอา หยาบ ดึงวิญญาณ ฉีนี่ การอาณาเขตครับ เรียบร้อยเติมเลือดย่อย เติมเลือดย่อยก่อน อย่าบอกนะว่า homing ใหม่แล้ว homing Iceborne มาครับ โหโดนน้ำแข็งที stamina หายไปครึ่งด้วยนะโคตรแย่ มันตามครับมันตามจริง มันตามเหมือนโดมิโนเลย โอ้โหแล้วดูมันแล้วดูมัน แล้วดูมัน มาอีกละแล้วมาแบบอุ้ยอันนี้เร็วอันนี้เร็วแต่ยังไม่เท่าไหร่นะโอเคขอโทษมินขอโทษที่มิน มาครับมาครับ อุ้ย แรง แรง เติมเลือดดีกว่า ดูซี่ ดูซี่อยู่ไหนวะ ดูซี่จัง โอ้ยอย่านานนะอันนี้คือนานนะ ฮะมีนานกว่านี้ไหม โอ้ มาละ มาจะทำอะไร ออกมาออกมาออกมา อุ้ยเดี๋ยวเรียกตัวพี่มาทำไมเนี่ย โอ้ชิบหายละ หายทุกคน ชิบหายละ อุ้ยอุ้ย และข้าฟื้นคืนชีพแล้ว ตาย นี่ครับมาโลกคนตายง่ายกว่าเยอะเลย ตายซะ ตายซะ โอ้โหโดนน้ำไอพายุน้ำแข็งก็ลืมไปเลยว่าห้ามโดน ยังไงยังไง มาอีกละ เฟส2แน่นอนผมรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปว่ะ ไอเนี่ยมันต้องออกมาเอง ฮะ เอ๊ะ ให้เล็งเหรอเอ้า ตายดิโหโดนโฮลี่ปักหน้าตายไง เรียบร้อยครับ Wing of Grief คือทำไมเจ้าตัวไม่ออกมาสู้เองวะ โอ้ นั่นไงสัญญาณ ได้เวลาละ ชำระล้างบอกเลยว่าพลังของเทพมังกรสถิตเอ้ยพลังของเทพแห่งแสงสถิตอยู่กับเรานะฮะ โห ว่าเราต้องไปหาดู skill ใหม่ๆมีอะไรบ้าง ว่ามีตอนนี้มีแค่4 skill ที่มันแนะนำมา อุ้ย โอเคไปล้างสัญญาณข้างบนก่อนแล้วค่อยลงไปข้างล่างตามนี้ อันนี้ไปได้เปล่า เหมือนจะไปไม่ได้นะ มาครับ ขอทำการล้างสัญญาณโดยด่วน Clean the beacon ฉันมาแล้วอัศวินแห่งแสงไงล่ะ เอาละฉันขอทำการชำระล้าง ทำการ นี่ ชุดเกราะสีทองแล้วพอโดนสีแดงแม่งไม่ใช่สีทองแล้ว เรียบร้อย ส่งผีเสื้อไปล้างสัญญาณ นี่มันเหลือกี่อันเนี่ยผมจำได้ว่าตอนเปิด trailer มันเยอะเลย นี่แสดงว่าผมยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเหรอ โอ้โห what the fuck ได้บวก10 item มา แล้วตัวนี้พาไปไหน ฮะ อะไรอ่ะ What the fuck dude Dude What the hell man What the hell bro กลางอาณาเขต ฮึบ กูกลางวงไว้ที่ไหนวะ ฮะเดี๋ยว เอ้ย อามึงลงมา ไหนวะเฮ้ยอ่ะ หนานี้ Come and get it มา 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 ชาร์จเต็มข้อ เต็มข้อทำอะไรวะเนี่ย มาเดมาเด มาไปขี่มังกรหน่อยก็ได้ มาครับเก็บของโชว์ หลบได้หลบได้ก็แย่ละ เรียกได้ว่าร้อนเต็มคำ มาดิทำอะไร จะทำอะไรทำอะไร ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะนะฮะ ยังไงสิ มาอีกละแม่งใช้แต่ท่าเดิมๆไม่เบื่อ เฮ้ยมันไม่ได้ใช้ท่าเดิมๆมันใช้ท่าใหม่ มาเด็เหยียบมา เหยียบมาเหยียบมา ไม่ ไอเวเลย อ่ะ มาเดมาเด ฮึบ มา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  แล้วไงอ่ะ ทำอะไร เฮ้ย ติดเลื่อนรถเรื่อยๆ ไม่ได้ละตอนนี้จบฮึบ ทำอะไรอ่ะ มัน awake เหรอ มัน awake เหรอ awake เหรอ ฮึบ โดนอยู่ดีเหรอ ฮึบ มาดิ อ้า แพ้อีกแล้ว ผมเจอมัน3 รอบมาด้วย ผมแพ้มัน3 รอบเลยอะ เป็นไปได้เหรอวะ แล้วโซกูตกเนี่ยเหมือนเราจะขึ้นมาบนสุดนะครับผมแต่แถวนี้มันไม่มี beacon นะโอ้ มีนี่โอ้โหอยู่ใกล้เลย เดี๋ยวบอกนะว่านี่คือจุด beacon จุดต่อไปอะ นะฮะเราเข้ามาทางท่อระบายน้ำนะครับแล้วก็ผ่านมาที่นี่นะฮะ แต่ค่อนข้างที่จะต้องโอ้ what the fuck อันนี้ต้องใช้เวทเราเรียนรู้พลังศักดิ์สิทธิ์วะ ฮ่อเฮ้ย มันก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน เอาเป็นเพลิงเลย แม่ง มาดิจะแข่งกันเหรอ ให้มันรู้กันว่าใครโหดกว่าเขาบอดหัวเสาเทียน เฮ้ย ไม่ สิ่งเดียวที่แกไม่เคยเรียนรู้ก็คือแกไม่รู้วิธีหลบยังไงล่ะ แกไม่มีปุ่มโอเหมือนฉัน เหมือนจะไม่มีอะไรให้สำรวจนะ เฮ้ย What the fuck was that กลับโลกก็ได้ <laughs> กูกลับโลกก็ได้ มา บอสเหรอ ไม่ใช่บอสนี่หว่า มาเด้มาเด้ปาดเรียบ แล้วกูปาดเรียบโหตีแรงนะ มาเด้ มา ไม่เจอกันตั้งนานนะตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเราอะ ฮะ ฮึบ ฮ่ออุ้ย1,000อะ อะไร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 ก็ปาดวันนี้แล้วเฮ้ย ทำอะไร โอ้โหมัน เสกสรรขึ้นมา มันเสกสรรขึ้นมา อะไร อะไร จำได้หมดอะนะ จำได้หมดแหละ จำได้หมดแหละ จำได้หมดอะตายซะ ไม่ต้องให้ถึงมือเดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะว่า อุ้ย ไม่มี เอ๊ะทำไมบีคอนมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ล้างได้เลยเหรอ จริงจังปะ เอาเรื่องว่ะล้างโดยที่ไม่ต้องแบบว่าไอ้นี่เลย ไม่ต้องสู้กับบอสเหรอ สุดจัด มันมี boss fight ให้เหนื่อย หรือว่ามันมีวะ ไป ขอกินน้ำแป๊บนะครับ โอเค กินหมูว่ะงานนี้ ดูสิว่าพื้นที่ใหม่มีอะไรโอ้ว้าวเปิดมาก็มึงเลยเหรอ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเอ้ยมันปัดทิ้งด้วยโอ้โหมันปัดหรือมันทะลุวะทะลุมากกว่า มา มาดิ เก่งเจ๋งเหรอ ฮ่อโอเค ประเด็นคือ มันจะไปนั้นทำไมมานี่ ตายซะ แทงเข้าที่คู่หัวใจเอ้ยหัวใจ ให้เดานะเหมือนจะเป็นบอสไฟนะ ทำไมมันถึงได้กว้างนะมีหีบล่อแบบนี้ แต่ถามว่า น่าสนไหมน่าสนครับ กี่ตัวเนี่ย ฮัลโหล โอ้โอ้ อะไรอ๋อกูตาย เอ้ย เกือบนะแต่ก็เท่านั้น เกือบนะแต่ก็เท่านั้น ได้แค่เกือบ ทำอะไร คิดว่าใช้ท่าลำใส่ได้คนเดียวเหรอฉันก็ทำได้เหมือนกันว้าย มาเด้ เอาทีละตัวเดี๋ยวครับทีละตัวไป จังหวะนี้ โฟกัสครับโฟกัส โฟกัส โอ้โหมันตายง่ายแสดงว่าต้องฆ่าไอ้รอบตัวเลยไม่ได้โอ้ย อ๋อ อ๋อตายกูตาย กูตาย ตายตาย ตายซะ ฮะ ทำไมมันแค่ล้มอ่ะ โอ้ย คิดว่าไม่รู้หรอ อะไรอะไร ฮะ โอ๊ยทำไมมันถึงได้อ๋อ อ๋อ อ๋อ มาดิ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 ตีโคตรแรงอ่ะตายซะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เอาหมดแล้วเหรอ ใช้ DY Arm ครับท่าอะไรวะ ขออนุญาตดูก่อนนะ DY Arm ว่ะ เอ๊ะ What the hell เฮ้จัดประเด็นคืออ้าวตัวอื่นไม่มาเหรอ เนี่ยแหละนะมาสู้กับมังกรแห่งแสงก็จะเป็นอย่างนี้แหละความพ่ายแพ้ <sighs> จะร้องอะไรมึงตายซะ โอ้เปิดได้แฮะ เอ้า เดี๋ยวนั้นนั่นมัน คนที่เคย ซื้อของ
So you still live.
สโตมันเจ้ายังมีชีวิตอยู่
After a fashion, Revenant.
หลังจากเรื่องทั้งหมด
This threshold will mean nothing to you.
ไม่มีความ หมายกับข้า
Yet it was once forbidden for any man to set foot on the grounds of the Abbey.
หรือว่า เจ้า
Just one of the many.
ทำไมเจ้าถึงมาอยู่นี่ก่อน
Still, I hesitate to trespass, but our Immaculate Lady waits beyond.
ข้ายังลังเล อยู่ ที่จะไปต่อ
So judge cleric or the land, she would never. I just need she'll pure Pieta. I've yet to see enough.
เพียตาอ้าข้ายังซื้อของจากเจ้าได้หรือดิ เป็นเกียรติมาก ขอพระทัย เป็นอย่างสูงนะ ว่าแต่เจ้ามีอะไรให้ข้าซื้อบ้าง อะไรอะ Radiant Aura Heal both you and any nearby ally อันนี้ heal เพื่อนได้ด้วย อ้าว รออะไรอ่ะ ก็มันเพิ่มพลังให้เราอ่ะ ขออนุญาตเลยครับ เช็ค ไหน อ้าวบุกนี่ได้เหรอ โอ้ย ขอดูท่าก่อน โฮ โอ้ <laughs> พลังมังกรทองอะไรโอ้เอาได้บัฟด้วยเดี๋ยวเรา โทษทีโทษที <laughs> ว่าบอสไฟปะ ใช่มั้ง อ๋อ beacon อันนู้น แล้ว beacon เนี่ย นี่ไงยังไม่ได้เคลียร์เลย โอ้โห beacon อีกอันนึงอยู่ตรงนี้ฮะถ้างั้นเราเอานี้ก่อน เอานี้เป็นหลักเลยแล้วกันนะเซตไว้เลย มาครับ เฮ้ย ฮ่า เอาวะจู่ๆก็ได้รับพลังของมังกรทอง <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่พลังแห่งแสงละมังกรทองเนี่ย ไปครับ ใครอยากเห็นกับตาเนี่ย ใครอยากรู้ว่าข้าสู้กับใครอยู่ โอเค Come on โฮ้ เฮ้ย Come ทำไมเจ้าดูป่วยๆ เอาไปเลย นี่ดาบลู่ใส่ อะไรฮะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคขอโทษที่หมิ่นเมื่อกี้คือไม่ได้ตั้งใจจะหมิ่น ระยะตีของมันถือว่าไอ้นี่มากเลยนะ งั้นก็ ดึงวิญญาณ ฟ้าผ่าตายซะ มันจะทำไมสิ มันจะทำไมสิโอเค ติดพิษแน่เฮ้ย ทำไมจู่ๆมันมีไอ้นั่นวะ โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ย ได้เล่นอย่างนี้เหรอ กูก็มีทีเด็ดเหมือนกัน <laughs> มาดิ มาดิ เออ เอออ่ะ แต่ข้ากำลังฮิวอยู่จงโง่ ดูดวิญญาณ ตายซะ ตายซะตายซะ ตายซะ หมดยัง โอเค ฮะ กูต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ย ฮะ อ๋อตกใจดูว่าไม่ตาย <laughs> หลอนเลยหลอนเลย